รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่ง ทุกวันพุธห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel กับเราสองคนเต้นตักครับ
และในวันนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ในบรรยากาศจริงๆนะคะของงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า หรือว่า Motor Expo สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ แล้วก็ทำตามสัญญาด้วยคุณเติ้ลว่าวันนี้จะพาคุณเติ้ลไปวอกแวก
น่ารักจริงๆครับ เพราะว่ามีคุณไปด้วยเนี่ย ผมก็จะได้ดูแบบ ไม่โจ่งแจ้งจนเกินไปไงไม่น่าเกลียด
นี่ไม่โจ่งแจ้งเลยนะจ๊ะแว่นดำฉาบตลอดขนาดนี้
ทำไม เห็นมันแบบเงาสะท้อนเลยวะ
เออ ก็สำหรับงานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนแล้วค่ะจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะแต่ว่าเราจะไปเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ แต่คือ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณล็อบบี้ฮอลล์ของเขา
เราต้องแบบนัดแนะกันนิดนึง เพราะว่างานเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ
อืม
มันจัดตั้งแต่ Challenger หนึ่ง ถึง Challenger สาม เลย เพราะฉะนั้นต้องต้องบอกพิกัดกันนิดนึง
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเราจะจะหลงกันง่ายๆฮะ
ก็สำหรับ Challenger หนึ่ง กับสองเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแสดงรถยนต์ค่ะค่ายรถยนต์เนี่ยจะมารวมกันอยู่ใน Challenger หนึ่ง กับ สอง ส่วน Challenger สามนะคะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องกับรถยนต์แล้วก็โซนมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ครับผมถ้างั้นเราไม่ควรรอช้านะครับ เราควรจะรีบเข้าไปสัมผัสบรรยากาศงานในตอนนี้เลยดีกว่าไหม
โอเคได้เลยเฮ้ยแต่ว่าเราต้องนัดกันก่อนว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไป คุณก็จะไปหา
อืมคือคุณก็คุณก็ไปสัมผัสบรรยากาศงานไงส่วนผมก็จะไปหาอะไรเจริญหูเจริญตาดู
เราไม่ได้แยกกันทำงานเหรอ
ไม่หมายถึงว่าจะไปหาอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมเลยครับ
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวดิฉันจะไปหาโปรโมชั่นดีๆนะของรถแต่ละค่ายว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วเดี๋ยวเรามากลับมาเจอกันตรงนี้
โอเคครับ
แข่งไปเจอเลยค่ะ